สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ความแค้นรอวันระบาย “เสมาเพชร” สู้ตายไฟต์รีแมตช์ล้างตาจอมแสบ “โมฮาเหม็ด” ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ความแค้นมันฝังใจ “เสมาเพชร” ไม่รอช้า รีบคว้าโอกาสรีแมตช์ล้างตา “โมฮาเหม็ด” อริเก่าจากแอลจีเรียที่เคยฝากแผลในใจไว้เจ็บแสบ ไม่ต้องเฝ้ารอโอกาสที่จะได้ล้างแค้นให้นานเกินรอสำหรับสายฟ้าผ่า “เสมาเพชร” แฟร์เท็กซ์ จอมบู๊กำปั้นหนักจากเชียงใหม่วัย 29 ปี ที่พร้อมเดินเครื่องเต็มกำลัง เตรียมกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้ง เพื่อสะสางบัญชีแค้น “โมฮาเหม็ด ยูเนส ลาบา” จอมแสบร่างโย่งวัย 26 ปีจากแอลจีเรีย ที่หาญกล้าถล่มน็อกในไฟต์ภาคแรก โดยครั้งนี้ทั้งคู่จะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ ในศึก ONE Fight Night 19 โจนาธาน vs ฟิลิปเป ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ สำหรับการพบกันของทั้งคู่ในภาคแรกเกิดขึ้นในศึก ONE Fight Night 17 เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งตามกำหนดเดิมนั้น “เสมาเพชร” มีคิวจะต้องพบกับฟิลิปเปโลโบ เพื่อเปิดศึกทวงคืนเก้าอี้แรงกิ้งที่โดนแย่งไปกลับคืนมา แต่เพราะจอมบู๊จากบราซิลได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อม จึงต้องถอนตัวไปในช่วงโค้งสุดท้าย และเป็น “โมฮาเหม็ด ยูเนส ลาบา” ที่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญ ให้เข้ามาเปิดตัวบนเวทีระดับโลก ในฐานะมวยแทนพร้อมปรับน้ำหนักมาสู้กันพิกัดเฉพาะ 151.75 ปอนด์ โดยรูปเกมในวันนั้นแม้ “เสมาเพชร” จะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างและแรงปะทะ เนื่องจากขยับน้ำหนักขึ้นมาสู้ แต่กลับเป็นฝ่ายกดหมัดซ้ายฟ้าผ่าเรียกนับได้ก่อนในช่วงกลางยกแรก อย่างไรก็ตาม “โมฮาเหม็ด” อาศัยความแข็งแกร่งฟื้นสภาพ กลับมากดหมัดเรียกนับคืนได้อย่างรวดเร็ว ก่อนจะตามไปสาวหมัดถล่ม “เสมาเพชร” ลงไปกองเป็นครั้งที่ 2 จนกรรมการต้องสั่งยุติการแข่งขัน ส่งให้จอมบู๊จากแอลจีเรีย เอาชนะน็อกไปแบบสุดช็อกตั้งแต่ยกแรก มาครั้งนี้ทั้งสองคนจะได้กลับมารีแมตช์ให้หายคาใจ โดยได้เวลาเตรียมตัวฝึกซ้อมพอๆกัน และจะสู้กันในรุ่นแบนตัมเวท ซึ่ง “เสมาเพชร” นั่งเก้าอี้แรงกิ้งเบอร์ 4 อยู่ โดยการปะทะกันครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือให้รู้ดำรู้แดง โดยไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักเช่นครั้งก่อน ซึ่งสุดท้าย “เสมาเพชร” จะล้างแค้น “โมฮาเหม็ด” ได้หรือไม่ แฟนกีฬาชาวไทยมาร่วมส่งแรงใจเชียร์ไปพร้อมๆกัน ติดตาม “เสมาเพชร” vs “โมฮาเหม็ด” ในศึก ONE Fight Night 19 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา วันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 รับชมได้ทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 10 นาฬิกา ห้ามพลาดชมกันนะครับ